สวัสดีค่ะ ที่เพจณชา Happiness แห่งนี้นะคะ วันนี้ณชานำเอาความรู้ดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ที่ติดตามเพจนี้เพราะว่าเพจนี้นะคะณชาอยากให้ทุกคนตื่นรู้สู่ความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ แล้วหลายๆวิชาที่ณชาศึกษามาแล้วก็นำเอามาแบ่งปันนี้ณชาได้ทดลองทำกับตัวเอง แล้วก็รู้สึกเห็นผลขึ้นมา ก็เลยอยากที่จะนำเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่ติดตามในเพจเพจนี้นะคะ วันนี้มาในวิชาที่มีชื่อว่า ผลึกน้ำ ในร่างกายสำคัญมากต่อการผลิตเงินอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผลึกน้ำในร่างกายสำคัญมากต่อการผลิตเงินสำคัญอย่างไรนะคะสำคัญมากๆค่ะ เพราะว่ามีงานวิจัยเกิดขึ้นนะคะกับ ด็อกเตอร์ท่านหนึ่งที่เป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ ตามภาพที่เห็นนะคะณชาก็มีปรากฏภาพขึ้นมาให้นะคะ ด็อกเตอร์ท่านนี้ขออ่านชื่อนิดนึงนะคะ เดี๋ยวอ่านชื่อท่านผิดนะคะ ด็อกเตอร์ท่านนี้นะคะ มีชื่อว่า ด็อกเตอร์มาซารุอิโมโตะ ด็อกเตอร์มาซารุอิโมโตะเนี่ยท่านศึกษาเรื่องผลึกน้ำที่อยู่ในร่างกายของเรานะคะ ท่านศึกษาและค้นคว้า ท่านบอกว่าผลึกน้ำเนี่ยมีผลมีผลสำคัญต่อร่างกายของเรามาก มีผลสำคัญก็คือให้เรานะคะยึดมั่นมั่นคงกับการพูดนะคะ กับการพูดและแสดงออกอย่างตั้งใจ ต่อน้ำที่ให้กับร่างกายของเราค่ะ เป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะคะณชาก็จดเนื้อหามาเพื่อที่จะให้กับเพื่อนๆได้รู้นะคะณชาก็ศึกษาแล้วก็เอามาแบ่งปันนะคะ ว่าผลึกน้ำในร่างกายของเราเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าในร่างกายของเรานะคะ ประกอบด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเราพูดกับน้ำหรือเราใส่ความรู้สึกกับน้ำที่อยู่ในร่างกายของเราด้วยความรู้สึกดีนะคะ จะเป็นเช่นใดค่ะ มาดูภาพ ประกอบเลยนะคะ ภาพประกอบสีภาพนี้ ภาพแรกนะคะ เพื่อนๆคงเห็นแล้วนะคะ ว่าผลึกน้ำสวยงามมากๆเลย ผลึกน้ำสวยงามสีขาวนี้นะคะ ก็คือคำว่า love ค่ะ คำว่า love ถ้าเราพูดคำว่ารักนะคะกับตัวเราบ่อยๆ ผลึกน้ำในร่างกายจะสวยงามค่ะ มาดูภาพถัดไปนะคะ ภาพถัดไปนะคะ เป็นภาพสีน้ำตาลนะคะ ที่มีภาษาอังกฤษนะคะ ที่ชื่อว่า hate นะคะ ที่แปลว่าเกลียดนะคะ ถ้าเราพูดคำว่าเกลียดหรือเรารู้สึกเกลียดนะคะ ในร่างกายของเราผลึกน้ำจะกลายเป็นผลึกน้ำที่สีน้ำตาลที่ไม่สวยเลยที่น่าเกลียดมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกภาพหนึ่งนะคะ ที่มีชื่อว่า peace นะคะ peace ก็คือความสงบนะคะ ผลึกน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ที่มีคำว่า war นะคะ ที่แปลว่า สงครามค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะคำว่า war ที่แปลว่าสงครามเนี่ยผลึกน้ำจะกระจายออกนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการให้ผลึกน้ำในร่างกายของเรานะคะ สวยงามนะคะ เราก็จะต้องดื่มน้ำเข้าไป กับแก้วใบนี้ที่ณชาผลิตมาเพื่อกับทุกคนนะคะ ผลิตน้ำถ้าต้องการที่จะผลิตเงินนะคะ ให้ดื่มน้ำกับแก้วที่ณชาผลิตมานะคะ เป็นแก้วเก็บความเย็นนะคะณชาก็เขียนมาให้แล้วก็พูดเลยนะคะ ดื่มน้ำไปแล้วก็พูดว่ามั่งคั่งร่ำรวยรุ่งเรือง เงินทองไหลมาเทมา ฉันรักเงิน เงินรักฉัน ขอบคุณเงิน ที่รักฉันรักเธอ มันนี่ที่รัก ดื่มน้ำไปบ่อยๆ แล้วก็พูดไปบ่อยๆนะคะ ผลึกน้ำในร่างกายของเราจะสวยงาม และก็สามารถผลิตเงินได้ค่ะ ใครสนใจนะคะ แก้วน้ำก็ไป ซี เอฟ กันได้เลยนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เรียนรู้ในเรื่องนี้ แล้วก็มั่งคั่งร่ำรวย ผลิตเงินกับน้ำที่อยู่ในร่างกายของเรา เพราะว่าเป็นงานวิจัยที่ยอดเยี่ยมมากๆค่ะก็ขอให้ทุกคนมั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็เงินทองไหลมาเทมานะคะ ดื่มน้ำไปด้วยกันค่ะ